เปิ้ลนาครถึงกับดีใจสุดขีดเมื่อภรรยาจูนกษมาอนุญาตให้มีเมียน้อยได้ แต่มีเงื่อนไขต้องรอให้ถึงวัยเจ็ดสิบปี งานนี้พ่อเจอแซวหนักมาก คู่รักแสนชื่นมื่นอย่างเปิ้ลนาครและภรรยาจูนกษมาชีวิตรักแฮปปี้สุดๆ แถมธุรกิจก็ยังปังก่อนหน้านี้คุณสามี เปิ้ลนาครเผยเรื่องที่อยากทำตั้งแต่สมัยคบกัน คือการลองมีบ้านเล็กบ้านน้อยลั่นว่าถ้าอายุถึงหกสิบปีเมื่อไรอยากจะลองดูสักครั้งแต่ล่าสุดทาง เปิ้ลอัปเดตว่าทางภรรยาอนุญาตแล้วแต่กลับมีเงื่อนไขที่ทำเอาหนักใจทีเดียว เปิ้ลนาครขออนุญาตจูนมีเมียน้อย ก่อนหน้านี้เปิ้ลนาครได้ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นสิ่งที่เรารอคอยมานานเพราะเคยพูดไว้แล้วหลายปีว่า รอพี่เปิ้ลอายุเท่าไหร่ดีจะให้มีเมียน้อยเขาบอกต้องหกสิบเราก็ได้นะแต่ก่อนเรามองว่าคนอายุหกสิบ คงเดินไม่ไหวแล้วอีกสองปีจะหกสิบตอนนี้อยากหกสิบเร็วๆมากเลยเราก็อยากเป็นเหมือนชายหนุ่ม ที่เขามีเมียน้อยกันบ้างอยากลองบ้างก็เลยขออนุญาตดูวันหนึ่งไปเจอพี่ต่อยไตรภพ ไปถามเขาว่าพี่อายุเท่าไหร่แล้วเขาบอกหกสิบจูนหันขวับมาเลยไม่ไม่ไม่แล้วเปลี่ยนเป็นแปดสิบไม่ได้นะ พูดแล้วพูดเลยเรื่องเงินนะมีอีกเขาไม่รู้หรอก เปิ้ลนาครอัปเดตภรรยาอนุญาตให้มีเมียน้อยแต่มีเงื่อนไข ล่าสุดเปิ้ลนาครได้ออกมาอัปเดตผ่านทางอินสตาแกรมว่าดีใจ สรุปวันนี้เมียบอกให้มีเมียน้อยได้ตอนอายุเจ็ดสิบซึ่งทำเอาชาวเน็ตฮาตรึมต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวเปิ้ล นาครมากมายอาทิ ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า พีคไปอีกค่ะพี่เปิ้ลพับโครงการเหอะพี่ ตอนแรกบอกหกสิบจนเลื่อนมาถึงเจ็ดสิบนี่ป้ายังเชื่ออีกหรอคะว่าจะได้มีจริงๆยังไหวหรอพ่อห้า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  แรงยังมีอยู่ไหม ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เดี๋ยวเจ็ดสิบก็ไม่ไหวแล้วแหละค่ะ และต่อมาเปิ้ลนาครก็ได้โพสต์ต่ออีกว่าสรุปอีกรอบที่เมียบอกให้มีเมียน้อยได้ตอนอายุเจ็ดสิบ แต่มีข้อแม้ว่าเมียน้อยต้องมีอายุที่แก่กว่า